โยบเลยแล้วเนาะอยากอ่าเป็นปกติแล้วเนาะ
โยมแล้ว
บ่นั่นแล้วบ่ไข้แล้ว โอ้ อยากซ่าได้ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะมือใหม่มือใหม่ บ่เคยจักเทื่อบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเคยเห็นแต่อันแม่ตู้เพิ่นอันมาเฮ็ดในนาแต่
ค่อยๆดึงไปแห้งหลายดึงไปแห้งหลายมันมันอันนั้นมันย่อเอ้อถอยดึงไปเทีละน้อย
โอ ต้องคอยไปเนาะ
ดึงไปเทีละน้อยแต่เวลาสอดสบาย
โอ้ยคันยังบ่ทันได้ลูกได้ผัวก็เป็นไผบ้านนี้บ่ได้
ได้เลย
บ่ได้แท้ๆแบบนี้เนาะ
ได้เลยสองสามบาทก็ได้เลยค่ะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้อยู่ที่บ้านน้องเค้กและก็น้องแคทเพิ่นเนาะโดยก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวมุกดาวันก็มาอัปเดตอ่ะอาการน้องแคทเพิ่นเนาะเอ่อน้องเค้กพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากอ่าแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นเนาะหลังจากที่เพิ่นได้ออกจากโรงอ่ะหมอทางเฮาก็ได้มาเยี่ยมอาการถามข่าวน้องเพิ่นแต่โดนๆเนาะก็คือมื้อนี้ทางเฮาก็สิเข้ามาอัปเดตอาการล่าสุดเนาะโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่านางเฮ็ดหยังอยู่เนาะอ่า ตำศาสตร์บ่หรือว่าแนวใดเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องกับมื้อนี้กับเพิ่นมาอยู่เฮือนย่าเพิ่น เฮาก็มากับบ่าวถาวรสองคนคือเก่า อาสบายดีเด้อบ่าวถาวร
โอ้ยสบายดี
โดยมานำกันกับเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ เออสิแหละอ่ะสบายดีเด้อแม่เด้
บายสบายดี
อ จ้าเอทำอะไรเอ่ย
นกเพิ่นให้แม่สบายดีเพิ่นกินหน้าปีหน้ามานั่งเออ
สบายดีสบายดีก่อน สบายด
โดยสีบายดีสบายดีโดยเอ้ยใช้ผู้นั้นเด้สะ
อ่าสบายดีกับเลี้ยวหน้านี่
สบายดีไหม
นกให้แม่แค่
มียังจะเฮ็ดหยังลูกอะนะ
ทำซานว่าสิ
ยังตามสายคือตามแบบนั้น ฮะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
นะสอดดูสอดเออนั่นแหละจับเสร็จแล้วสอด
เออเอาสอดไปเป็นนี่ได้บ่
สอดไปแบบนี้เลย
สอนนั่นนี่
สอด
เอออ่ะแบบคือบ่เฮ็ดกีกลางอะนะเอ้ย
มันบ่มีแบบนั้นบ่บ่ได้เฮ็ดนั้นบ่มีเพิ่น
นี่มันเป็นปืนไล่
เอออันนี้เขาเอิ้นว่าฟืมยังซะแม่
ปืนตำเอาเอาตำมือเอาอันนี้อันนั้นก็ตำมือเขาแย่เอานะ
อันนั้น สอดเอาอันนั้นแย่
เออมันก็นานแล้วแหละนี่เนาะ
นานอยู่เพิ่นแย่ได้
<laughs> เออเอาดีๆเด้อต้องแคทหลงทางเด้อเด้อ
เออนั่นแหละดึงดึงลง
<laughs> เออ
ตัวเทิงลงวะนี่คอยเออพอได้ได้เลยทำนั้น
เอาตัวเทิงลงมาบัด
เอาลงเออดึงอาทิตย์นึง
ป้าตำแบบนี้ทุกมื้อเลยบ่
อ่าก็ต่ำว่านนี่แหละได้พื้นหนึ่งว่านนี่ก็ได้
เออโอ้บัดตัวหน้าหาบ่ต้องสอดบ่ดึงลงมาเลยบ่
ต่ำว่าน
ลงมาโลดเลย
โอ
แต่มันสิขาดแล้วล่ะ
้
ขาด
ทางนางหาก็เคยเห็นเด้แบบนี้แต่เก่าเห็นแต่ข้ายังน้อยๆพุ่นน่ะแม่ตุ้ย <laughs> คิดว่าเศร้าบ่น่ะเนาะ <laughs> เออป้าพื้มก็ใหญ่แท้
ใหญ่นักเลยนะก็ได้
นะ
<laughs> โอ้ย
ต่ำลงวันนี้ เออ
เอ้า
มันนักแต่ละพื้นกันนักหัวพื้นเบิ่งเลย
อ้าเคยเป็นตาลำบากแท้ล่ะ
ประเด็นไปเละออกมามันก็ออกแหละ
อันนี้
เออ
เกี่ยววันนี้
อาจักมื้อจังได้ผืนหนึ่งอันนี้น่ะ
ท่านว่าตั้มเบิดมือกายกับแล้วพื้นไปแล้ว
ป้าโธ่
มือสองมือนี่แหละ
มันตัวเทิงแล้วว่าเกี่ยวตัวเทิงได้
โดย
เกี่ยว
<laughs>
เดี๋ยวต้องมาได้ตื่นแขก
เออหาก็เคยเห็นเนาะแต่เก่านี่เคยอ่าบ่แม่นหาก็เคยเห็นดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนี่ย
เคยเห็นอยู่ตั้งแต่สาวมุกดาวันยังน้อยๆเนาะก็มามื้อนี้ก็มาเห็นครอบครัวน้องเค้กน้องแคทเพิ่น เออสอนเอาแบบนี้เด้เนาะ
อืม
อยู่บ้านส่วนหลายเห็นเพิ่นแหย่เนาะสมุกเนาะ
เพิ่นใช้พื้มพื้มกีบ่แม่นบ่ฮึเนาะ
กี่ แบบ
<laughs>
มีสองแนวอันนี้แบบนี้แบบนี้ก็สอดนะว่าง่ายตัวนั้น
เลย แต่หาแบบนั้นก็โอ้บ่อยากค่อยมีแล้วล่ะบ้านนางบ่ค่อยมีแล้ว
ไม่อยากมีอะไรละ
อืม โอ้สอดไปโอ้ชัวร์สิได้เนาะอันนี้
จับสูงๆเนี่ยมันจังบอลจับยากจับสูงๆเออแล้วดึง
ตามมาประมาณจักมื้อจังแล้วนี่เอื้อย
มือสองมือนะ
อืม
สองมื้อแล้วได้ ได้ผืนหนึ่ง
คือหนึ่ง
เอาคนเทิง
อ๋อดูเอาไว้เนาะสองมุกเนาะ
ว่า
โดย
ชุด
นี่ก็หา
ไว
ได้สมุกงูลงมาอีกเลย
ก็ตั้มว่าเนี่ยกันนี่กันแล้ว
ไม่ได้จำวานนี่มันแหละ
เออใส่ใส่มึงดูค่ะพื้นที่ต่ำ
มือหนึ่งสองมือนะ
เออเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พึ่งจำวานนี่ได้ไง
อันว่าได้คันว่าได้อยู่ต่ำนะคะมือไป
พึ่งพึ่ง เออพึ่งบึ้ง
เบิ่งดูลูก
ยังออกแคทมาพี่
เยอะเลยแหละ
อ้าผืนบักยาวหนึ่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ผืนบักยาวเลย
ยาวเนาะ
เอ้ยประมาณสองเมตรเนาะบ่าวถาจะว่าบ่เนาะสองเมตรเลย
แม่น
อ้ามือเดียวเอามือสอดเออ โดยอ่ะก่อนอื่นก็เดี๋ยวมาถามทางอาการนะน้องแคทเพิ่นก่อนเนาะน้องเค้กบ่ได้น้องแคท
ไม่ยังไก่นะ
อยากลืมตลอดเลย
ไม่
อืมเอานมมาให้น้องเพิ่นได้เฮ้ย นมในกระตารถน่ะ อึ๊บโอ้ย เป็นได้ใดเด้เด็กน้อยเฮานี่ฮะลูก
เป็นอะไรลูก แค่นี้เลย
ดีขึ้นแล้วแมันบ่ใส่มึงดูให้
ใกล้
เลี้ยว
ให้แม่
สิดีแล
มาใส่
มุกมึงดู
้ว
กล้องพี่เลี้ยวมาใส่กล้องพี่
โอ
บินเออบิน
อันดี
้ ยุบแล้วเนาะ
ยกแล
อ๋อโดยอ้าวลูกล่ะ
้ วสิเศร้าเลย ใจเพิ่นก่อนเออ
ของฝากของต้อนเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยจะมักแบบใดก็เอามาให้เจ้าแบบนั้น <laughs> เออ
เออ
อย่าให้ อันนี้อย่าให้
เลย
กินบ่
อันนี้มีแต่ให้
กินบ่ กินบ่สิแกะให้
ตื่นมาแม่ให้พระพระกินยา
กินยายากมื้อเช้าแต่ก็แม่ก็ให้เลยให้เพิ่นกินยา
เออ โอ้ยังกินยาอยู่บ่เอ้ย
กินอะไรยังบ่เช้าเลยจ้ะต้องกินไปจนมันเช้าพุ่นนะจนมันแห้งคักพุ่นนะ
อืม โดยโอ้โอ้แมงมีตอมเด้อลูก
ไปเรื่อยๆไม่มีตก
แมงมีอย่าให้มันตอบให้แมงมี
อ่าแมงมีจับ <laughs> เออยังกินหืดกินยาอยู่ติเอ้ย
กินกินอยู่
อืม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 
คือบ่ติดหนาวเอ้ย
มันอันนั้นก็ติดเลยมันอัน
มันนานเศร้าบ่
มันนานเช้ามันบ่แห้ง
อ
โอ้
ติ
ืม
แม่นล่ะ
ดไว้หลายมื้อแล้วยังอันนั้นยังเป็นน้ำยางเหลืองลายอยู่บ่ได้อันบ่ได้ติดสองสามมื้อมานี่แหละแห้ง
อื ม โดยยังเจ็บอยู่บ่ลูก บ่ได้เจ็บแล้วเนาะ
ปานใดเนาะเจ็บหน่อยนึง
เออ <laughs> โดยโอ้ดีแล้วดีแล้วลูกหล่ะเออก็ถือว่า
อืมเช้าแล้ว
โยบเลยแล้วเนาะอยากอ่าเป็น
โย
แล้ว
ปกติ
บแล้ว
สิแห้งแล้วโดย
แล้วเนาะ บ่นั่นแล้วบ่ไข้แล้ว
ถ้ากินยังยังคลั่มอยู่แนวกินมันบ่ได้อยากให้
ระวังแต่แมงวันแมงมี่แหละแมงวันเป็นแห่งหลาย
อืม
กิน
อืม
แมงมีเนาะระวังที่สุดคือแมง
แหละ
อืมแมงมีแมงวัน
มี
จักสิเอาอิหยังใส่บ่ให้แมงมีมาตอมหั้นนะ
จังว่าเด้อเนาะ ก็ยังเป็นหัวขาวๆเยอะยังเป็นหนองออกอยู่บ่เอ่ย
บ่บ่มีแล้วน้อง
บ่มีแล้วเนาะสงสัยเป็นซีนเนาะซีนโป่ง
สิ้นป่งมาได้สิ้นเน่าเนื้อเน่าเด้
ซีนมันพ่น
เอ
เออมันพ่นออก
ออกมันอ่า
อ
มาเลย
มันพ่น
แบบสิ้นโป่งเนาะเอ้ยเนาะ
สิ้นป่ง
โดย <laughs> ใช้ดำไร่ดำนาแล้วบ่เอ่ย
ยังกายังบ่ยาว
เออยังอยู่เนาะ
จักทิศนี่แหละทิศทิ้งทิศปลายก็ได้ดำดอกคันฝนตกให้อะนะ
อืม ได้ดกก้านำเพิ่นบ่นี่ก็ฮะ
ยังลงขี้ตุ่มบ่ได้นะ
โลกได้คันคันอยู่ดี
<laughs>
จะแล้วเพื่อดำนาจะว่าเช้าคักก็ได้ลงขี้ตุ่มแล้วอัน
มีแห้ง
อืมเอ
นี้
ยามเกี่ยวข้าวหันกาเกี่ยวข้าว
อ
เกี่ยวเป็น
น้ำเฮา
โอ
ได้เกี่ยวข้าวก็ได้ดำ
ก็เป็น
้
นาก็เป็นอยู่
อืม
อ
เกี่ยวข้าวก็พอได้
เกี่ยว
า
ย้อนอยู่ได้
ข้าวเต็มกำแล้วไปกองไว้เต็มกำไป
จักปีได้ไหม
เจ็ดปีนี่
กองไว้
เออ
แหละ เฮ็ดเป็นเบิดมันยังก็เฮ็ดเป็นเบิด
เป็น อืม
อันแต่ว่าน้องไอเดียจะสูงกว่าเนาะ
เนี่ย
<laughs> เด้อเออ
ล้างถ้วยล้างชามก็เป็นแล้วได้ได้ย้อนอยู่เดี๋ยว
อาบ่ลูกเฮ็ดเป็นเบิดเลยบ่ เอ้ยเก่งเก่งเก่งซอยแม่แหน่เห็นเนาะนับมื้อแล้วบาดนี้ บัดนี้เรียนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพู้นแหล้วบัดนี้จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้บัดนี้ <laughs> ได้หยังจะกินข้าวเช้ามื้อนี้ บ่ลูก
ไข่
ไข่
กินไข่มาทอด
<laughs> เออโดย
ไข่ มาทอด
เมื่อใดก็กินไข่กินปลา
<laughs>
อะไรกินไข่กินอะไร
โดย
กินปลาทู
อืมตาย
ไข่ หาเห็ดหาหอนก็บ่ค่อยได้แล้วบ่ค่อยออกแล้วเดี๋ยวนี้เบิดแล้ว
โอ้เช้าออกแล้วบ่
เอาหลายว่างหันได้กินอยู่เห็ดละโงกเห็ดเปาะนะ
อืม โดย
นี่ก็เริ่มเบิดแล้วห้วยแล้วอยากมีแล้ว
เออ
ของดินกา
บ่อยากมีแล้วเนาะ
มันบ่มีบนสิหา
ฝนบ่ตกเนาะเดี๋ยวนี้ก็
หอม
คนก็ยังบ่ได้ตกหลายมื้อเลยเด้
อืม เอาได้ยังได้เอายาทาอยู่บ่เอ่ย
ทาวาสลีนใส่ไข้ในแห้งนะ
โอ้ทาวาสลีนใส่อืมแบบดีบ่มันดีบ่
ก็ดีขึ้นได้ทาสองสองมือมันแห้งเลยนะฟังฮะมันชื่นมาหนึ่งหายังน้ำยางเรืองย่อยสะสะอยู่นะ
เออ
ทาวาสลีนใส่มันแห้งแห้งบ่ย่อยแค่แน่
อืม โดย โอ้ดีแล้วดีแล้ว
วาสลีนมันเป็นเม็ดบ่หรือเป็นน้ำ
บ่แล้วก็เป็นกล้องไปของเจ้าอะไร
เป็นเจลหั้นนะเป็นอัน
เออแบบนั้นแหละเป็นแบบนั้นแหละ
น่ะ โอ
เออ้ น้ำมันวาสลีนนั่นบ่
เออนั่นแหละ
เออ
<laughs> เลยโอ้ทานั่นใส่ติ
แบบว่าทาบาดทาแผลซบแผลใหญ่ก็มันเป็นบาดเป็นแผลก็ทามันก็เศร้าแหละนั่นน่ะ
โอ้
มันแห้งกันลูก
อืม แล้วอันน่ะที่ยาที่เพิ่นน้องกินอันที่น้องเพิ่นกินได้ซะเอ้ยมียาหยังแหน่
มีมียาตัดเสื้อกับยาปัวบาดนี่แหละยามอกยา
เออ
นางให้มานะ
อันตั้งแต่เพิ่นเอามาให้พุ่นบ่
มีพวกอัมปีไปนี่มันอย่างนี้แหละพวกนี้แหละสเต็ปพวกไปนี่แหละ
เออ
อย่าเอามอก
มอกแม่
อืมโดยโดย โอ้บาดนี้สิได้เตะก้าแล้วบาดนี้ดำไร่ดำนาเด้อเฮ้ยบาดนี้ <laughs> มาหาน้องเค้กบ่เห็นแน่บัดนี้เพิ่นแน่อยู่ไร่นาเพิ่นแน่บาดนี้บ่เห็นแล้วบาดนี้ <laughs> เออเป็นผู้สาวแล้วงามไปลอยได้อลูกเอ้ยบาดนี้พู้
เนี่ยผลิตแม่ก็ยังบ่ได้ให้ไปทางใดยันบาทถึกดินถึกดอนแล้วผลิตก็แต่อยู่นี่แหละนั่งอยู่นอนอยู่
อืม แม่นแหละ เอาไว้ก่อนเด้อถ้ามันดีเซาคักๆก่อนจั่งไป
เช้าขักก้อนเนาะ
<laughs> โดย
ไปหัดไปหนีก็บ่ได้ให้ไปเลย
โดยดีใจดีใจนำ
<laughs> แม่ก็ดีใจคือกันที่เศร้าแหละ
โดย เพราะว่ามามื้อนั้นก็ยังไข้อยู่เนาะหลังจากที่ออกจากโรงหมอ
โดยใครอยู่
ยังเบ่งอยู่
ถือว่าดีขึ้นหลายแล้วนะแห้งแล้ว
มามื้อนี้ก็ถือว่าอ่าคันเฉลี่ยให้ก็โอ้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะหันหน้ามาตรงๆเนาะลูก
หันหน้าให้เออใส่กล้องค่ะอืม
หันเด้ เนาะ บ่อันนั้นแล้วบ่ออกแล้วเนาะก็บ่เบิ่งนำหนึ่งนำใดหนึ่งก็จะบ่ค่อยเห็นเลยแมงมีลูกแมงมี
ไล่ไล่
เออเออ
มันระวังไม่มีก็แมงวันนั่นแหละบ่ให้มันตอบ
อืม
เอายาคิ้วๆมาใส่มันก็บ่ตอมก็บ่จัก
แล้วใส่หันใส่แนวอื่นพัดยานมันนั้นมันเปื่อยมันหยังอะไรก็บ่กล้าใส่แต่ว่าใส่แต่ว่าจะลีน
โดย อืมก็ดีแล้วดีแล้วเนาะใกล้สิเซาแล้วเนาะ
ยานวดยา ยาที่สังก็ก็ยานวด
<laughs>
ยาเขียวยาหยังแต่ว่ามันก็บ่ตอม
โดย พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางพุ่นก็ยังเฮ็ด ได
ยืนเอาได้บัดนี้นั่งบ่ถึงว่ะ
้
ว่าทาสิให้สาวมุกไปเฮียนต่ำลองเบิ่ง
นั่งแล้วก็ยืน อ่าลองเบิ่งว่าบ่ทาเฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ้ย
ลองดู ลองดูแม่มุกลองดู
<laughs> ย้านเฮ็ดได้เลยละเลนะแม่บอกเอาเบิ่งน่ะสิลองเบิ่งอ่ะเพิ่นขอมาก็จัดให้
เอาลงเออเอาลงมา
เฮ็ดแป๊บๆๆๆก่อนเดียว
เอาดีเดียวสาวมุกเจ้า
สิรอดอยู่บ่ล่ะว่าตะวันสิรอดหรือสิร่วง ข้อยอย่าว่ายันร่วงหลายๆกว่ารอด
<laughs> ลองเบิ่งเนาะ
ตัวนี้ลง
โอ้ตอนนั้นหาคือบ่ได้สอนหยังเลยแม่นบ่
บ่บ่ได้สอดนี่ฮอสอดไว้แล้วตัวนี้นะ
เออ
นี่จะดึงลงเอามาใส่ ที่อย่างงามอย่างงามที่เด็กทำ
อ้าสัวส
เรามานี่กับอีแป๊กพากันหาคนละเบื้อง
ี
เวลาเตียงวัดเบิ่งมันก็เงิดขึ้น
เติมนักได้เลย
ไปอยู่
เออเนาะ
ให้เราสอนนะให้สอนนะก่อน
เติมนักเลย
โอ้ยเบิ่งเด้อสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง
เป็นตัวมันยาก
ได้ได้ได้
มันก็ได้แหละ
อ่านว่าคือประมาณที่ไหนเนาะ
เอาบอกแล้วตะก่อนบอกแล้วตะก่อน บอกสักนิดหนึ่งเออ
นี่เด้นี่เด้นี่ ตัวกลางไปนี่ตัวนี้
เอาเลยเอาแต่ละคู่
แล้วก็
สองคู่เป็นคู่
บัดนี้
ที่ได้แล้วเนาะ
นะ แม่นแม่นไปนั่นแหละ
โอ้ อยากซ่าได้ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะมือใหม่มือใหม่
เออ
บ่เคยจักเทื่อบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเคยเห็นแต่อันแม่ตู้เพิ่นอันมาเฮ็ดในนาแต่
ค่อยๆดึงไปแห้งหลายดึงไปแห้งเลยมันมันอันนั้นมันย่อเออ้คอยดึงไปเทีละน้อย
โอ ต้องคอยไปเนาะโอ้โอ้โอ้
ดึงไปเทีละน้อยแต่เวลาสอดสบาย
โอ้แบบซี่เนาะ โอ้บาทาบาทาใกล้รอดแล้วบาทา แต่ว่าแม่เพิ่นก็คือว่าแหละเนาะมือเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็ไวๆ เคยเห็นแต่แม่ตู้เฮ็ดตั้งแต่นางยังน้อยพุ่นน่ะ
เออ
เพื่อเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดมา
ดึงไปชุดดังรุดไปนี่เด้
แค่บัด อันนี้บ่บัดนี้เขียนสิบ่
นั่นแหละแม่นว่า
โอ้ผู้ใดใหญ่พอกนะ โอ้คือได้แล้วบ่บัดนี้
ดึงลงดึงลงก็ได้หัวมันดึงลงเลย
โอ้สิบ่
เออแล้วเอาตัวเทิงลงบ่านี่ได้แล้วนะ
โอ้ เอาเสียใดก็ได้บ่
เทิงตัวใดก็ได้แต่มันเอาง่ายๆดึง
เอาตัวลุ่มแล้วแหละมันจังอันนั้นบ่ปั่นกัน
เสียนลงเลยก็ได้ดึงลงเลย
โอ้ พุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่อยากถึงมันได้บ่เออถึงได้อยู่
เบิ่งเด้อบัดนี้ขั้นตอนยกอ๋อ
พี่จากงาน นัก
นั่นแน่เลย โอ้ ได้เลย
เอามัน
สิบ่ เออได้แล้วบ่โอ้เผื่อสิเอาอันนี้เขาฮู้ได้กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ตัวนี้มันยังบ่เข้าเลยตัวนี้
จาก อะไร
อันนี้เฮ้ยอันนี้มันคือบ่
เป็นอะไรนี่
มันคือบ่คือมันเฮ็ด
เอาเข้าข้างหนึ่งก่อนเงยขึ้นเออ
เออโอ้ยแล้วแหละนี่เนาะ โอ้ยคันยังบ่ทันได้ลูกได้ผัวก็เป็นไผบ้านนี้บ่ได้
ได้แล้ว
บ่ได้แท้ๆแบบนี้เนาะเออ
ได้แล้วชงสามบาทก็ได้เลยค่ะแล้วก็เกี้ยวบาทนี้
เออ เราก็ยังผัดเป็นอยู่
เออ
เออ
เอ้ยบิดสิบ่
ค่อยๆ ของเป็นขาดได้สามุกเอ้ยจะเป็นโทษนะ
เกี่ยวมานี่แล้วก็สอดตัวนี้เกี่ยวไปเลยแล้วก็สอดตัวนี้อันนี้
อ๋อ จังซี่บ่
เด้อ
โอ้ คือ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  คือคือคือ เดี๋ยวนะโอ้ยท่านกินอยู่บ่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สอดตัวแคมคือเก่าแหละสอดแคมคือเก่า แม่ก็ถือ แคมมันมีสองเส้น
เออ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ทันกินนะผู้นำแม่ราคานี่ว่าเท่าว่าจ้า อ่านกูปึงอยู่
อืมบ่ผ่านเลยเจ้าสมุกเลย
เดี๋ยวมันแล้วมันก็ลงอีก
เพราะว่าอาบานาตัว้นั้น
โดยโอ
เตยนะเตยมันจะแข็ง
ก็ลง
โดย
ก็มันสิลงค่ะ
ตัวเทิงนี่มันขึ้นอยู่แล้ว
มาเฮ็ด
ตามไปดูน้องแคท
มาเฮ็ดจักสามมื้อกล้ามใหญ่เลย โดย
แค่ก็จนเมื่อยเดี๋ยวว่า
โดยเนาะโอ้ตกกล้ามใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เออผู้สาวตำอันน่ะผือช่ำเป็นเตยเนาะ
กินหน้าเฉยๆนั่นน่ะแม่ลูกมีหวกหมีแมง
โด ย
เออแมงก็
โดยโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะแล้วก็
นบมือใส่เพิ่นแน
อันนั้นขึ้นแล้วก็
่
ดีใจนะแม่มุกกันเนาะเศร้าแล้วบัดนี้ <laughs> ถือว่าหายห่วงแล้วบัดนี้เนาะโดยอ้าวจังใดก็
ขอบใจแม่หมกเด้อ
โดยแม่ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะโดยก็จังใดกระทั่งอันน่ะแม่มุกก็จะได้เดินทางกับป้าได้บัดนี้ <laughs> เข้ามาเยี่ยมยามทำข่าวลงเบิ่งบ่ได้เข้ามาแต่โดนเลยเนาะ โดยอ้าวจังใดก็ให้ดีเศร้าๆอ่าดีเศร้าไวๆเด้อนางเด้อโดยอ้าสำบายดีป้าลุงลูก โดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิได้ขออ่าขอตัวเดินทางไปมื้อหน้าอีกก่อนเนาะโดยทางเฮาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี